สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะวันนี้ไทยรัฐจะมาตำถั่วนะคะทำกับข้าววันนี้ทำอะไรกินมารายงานทุกคนอีกแล้วนะคะ เอาสากไทยรัฐไปไหนเนี่ย ไปเลย ไทยรัฐได้ตำถั่วไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตำถั่วละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราจะตำอย่างรวดเร็วเลยแฟนบอกว่าไม่ต้องทำนานนะเดี๋ยวไม่มีคนดูเธอนะเพราะนะ รู้ดี ผัวก็รู้ดีอีก โอเค เราก็ไทยรัฐตำถั่วกับตำพริกไปสิบเม็ดสิบเอ็ดเม็ดพอดีที่พริกพริกไทยรัฐได้นับเรียบร้อยแล้วนะ ทำกับข้าวให้ลูกกินด้วยทำให้แฟนด้วย ใส่มะเขือเทศที่เรามีอยู่อะค่ะ ลงไป จะปรุงแบบรวดเร็วทันใจเลยนะแล้วถ้าเรามีเกาเหลามีอ่าสเต็กนิดหน่อยให้แฟนนะแล้วน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าเราก็จะใส่ ประมาณ นะ สาม เนี่ยทะเลาะกันแล้วประมาณสามสี่ช้อนประมาณนี้แล้วใส่น้ำตาลลงไป เนาะ นิดนึงนิดเดียวเท่านั้นนะ น้ำตาลส่วนส่วนผงชูรสนะมันอยู่ในปลาร้าแล้วนะคะแล้วก็คงไม่ใส่อีกนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่อีก ก็จะใส่มะนาวลงไป แล้วก็น้ำปลาลงไปเนี่ยก็เสร็จแล้วไม่มีอะไรแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะทำแบบรีบด่วนให้ทุกคนเลยค่ะ ทำเกาเหลาด้วยนะคะเมื่อกี้ ใส่มะนาวนี่ลงไปด้วยค่ะ เดี๋ยวขอเปิดไฟเกาเหลานิดนึงเพราะว่าอยากโชว์เกาเหลาทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่ามันเสร็จแล้วค่ะ ไม่จะปรุงมะนาวก่อนนะ ตำถั่วฝักยาวนะคะ ทำกับข้าวกินนะคะ แล้วก็เข้าครัวทุกวันอยู่แล้วนะ สวยเข้าครัวเป็นเรื่องปกตินะคะดูชุดเข้าครัวสิ อ่าดูชุดอ่าตำถั่วสิมันจะไม่อร่อยได้ไงใช่ไหมคะแหม มันต้องอร่อยเพราะชุดมันแซ่บ ชุดตำชุดเข้าครัวนี่ก็ ทำให้กับข้าวอร่อยได้นะคะ เสน่ห์ปลายจวัก <laughs> ไม่ใช่ผัวรักผัวหลงนะ <laughs> ผัวก็ไม่ได้รักไม่หลงอะค่ะเนี่ยได้แล้วค่ะ ได้ชิมให้ดูไหมเนี่ย มันได้แล้วเนี่ย ชิมสักหน่อยเนาะ อืม ใส่น้ำปลาร้าหมดนี่ก็โอเคแล้วนะ อร่อยมากๆ อันนี้ก็ใส่หมดซะ ให้มันออกเปรี้ยวๆหน่อย แล้วก็จะตักราดให้ทุกคนดูเลยนะคะ เราจะทำแบบรวดเร็ว โอ้ยเสียดายถั่ว นะคะ เกาเหลาก็จะเสร็จแล้ว โอเคนะคะ เราจะราดใส่ไหนดีล่ะ โอ้ยราดมีมะเขือด้วยนะ โอเคราดใส่จานนี้ก็แล้วกัน ง่ายๆ เราจะทำแบบรวดเร็ว เพื่อไม่ให้ เนาะ ให้ทุกคนดูเร็วๆ ผมเรียกไว้ก่อน เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ อุ้ย อันนี้ก็เดือดแล้วเนี่ย ให้มันเดือดหน่อย แล้วก็จะเทลงให้ทุกคนดูเลยเนาะ ตำถั่วฝักยาว เห็นไหมคะ กินกับลูกสองคนนะไอ้เอ่อกับข้าวไทยค่ะ แฟนก็กินสเต็กกับเอ่อมันฝรั่ง ไทรัฐก็ลูกไทรัฐก็จะกินเอ่อไข่กับ เอ่อเขาเรียกอะไร กับเบคอนเขาไม่ชอบกินกับขนมปังเขาชอบกินกับข้าวเหนียว ก็ดูบ้านๆนิดนึงนะ เดือดแล้วค่ะ เกาเหลาไทรัฐก็เดือดแล้ว เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ ตำถั่ว รสเด็ดนะคะ มันเผ็ดแน่นอนเพราะว่าพริกต้องสิบเม็ดนะ โอเค เอาวางไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาล้างทีหลัง เราจะเอามะเขือ มาใส่ โชว์ทุกคนด้วย มะเขือเก่าค่ะกินให้หมด เดี๋ยวเราจะได้ไปซื้อผักใหม่เนาะ โอเค นี่ค่ะ ถ้าเราชอบกินกับเอ่อมะเขือถ้าเป็นเอ่อ นี่ค่ะ มาเลย ให้ดูใกล้ๆอันนี้ดีไหม เดี๋ยวนะ มักให้ดูเอ่อเกาเหลาไทยรัฐ เดือดปั๊บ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  โอ้ยขอโทษนะ ไม่ได้เตรียมพร้อมมาเลยเลย ให้เกาเหลาค่ะ ก็จะใส่ อันนี้ลงไป นี่ค่ะ ใส่ ใส่ลงไปอ่ะ มันได้แล้วค่ะ ก็จะคนๆนะ เกาเหลาง่ายๆมันเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไทยรัฐจะข้ามมารอมันเดือดแป๊บนึง มาดูเห็นไหมคะน่ากินมากๆเลย กินกับไข่ เข้ากันมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะ เราจะเอาเกาเหลาปล่อยมันเดือดก่อนนะ เดี๋ยวไทยรัฐจะพามาดูกับข้าว นี่กับข้าวของแฟนไทยรัฐเนาะ ก็ นี่เมื่อเรากินกับอาหารเสร็จแล้วเราก็จะกินกับกินอ่าพวกนี้ค่ะ พวกอ่า อันนี้ไทยรัฐชอบกินนะไทยรัฐแพงเท่าไหร่ไทยรัฐก็ซื้อมาช่วงนี้ไม่แพงเท่าไหร่ เขาเรียกอะไรแล้วข้าวเหนียวลูกชายไทยรัฐกินกับ อันนี้ค่ะแนะนำ แล้ว เออนี่ค่ะเราจะมาใส่อันนี้ นะคะใส่ลงไปนะคะ โอเค เราจะเสร็จแล้วนะคะใกล้แล้ว ใกล้เสร็จแล้ว เนี่ยค่ะเสร็จแล้ว เดือดแล้วเราก็จะเอา ลงให้ทุกคนดูเลยนะ อยาก อยากจะเทโชว์ทุกคนไหม เวลาจะไม่ผ่านพ้นไปเร็วนะเอาไปวางไว้นั่นก่อน แล้วจะเทโชว์ทุกคนไม่ใช่อะไรอ่ะ อืม เดี๋ยวก่อนนะคะ ได้ค่ะได้ มันเกาเหลา กินกับ เดี๋ยวเราไปปรุงพวกมะนาวพริกเอาทีหลังนะคะ ง่ายๆเลยกับข้าวไทยรัฐ โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเกาเหลาเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกับข้าวใกล้ๆกันเนาะ วันนี้ไทยรัฐ กินอะไรที่นอร์เวย์เนาะ มีเกาเหลาก็ขอใส่พริกนิดนึง พริกค่ะพริกพริกพริก ใส่พริกไทยค่ะ
Ja.
เนี่ยค่ะย่า
Hm?
คอมฮี
Hm?
มาเกี่ยว มาคำคอมฮี เนี่ยย่า มาสวัสดีครับ
Er det nå?
โอ้ยผู้บ่าวผู้บ่าวมาจอบนี่โอ้ย สวัสดีครับเนี่ยผู้บ่าวก็อยากมาทักทายจะไปไหนอุยสกันเนาะ
Hva Jeg skal til Norge.
Jeg kommer, jeg kommer tilbake
เออ
med en gang.
โอเค โอเค รีบไปรีบกลับ รีบไปรีบกลับนะจ๊ะ
Det er greit. Jeg trenger bare gå nå. Jeg er rask. Kommer tilbake med en gang.
โหปะล่ะ
Ja, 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 gjør det.
<laughs> เขาบอก
Gjør det.
โอเค บ๊ายบาย จะไปบ้านโดน่ามาสั่นสิเอาอย่างไปโดน่าโบโลก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกก็กลับมาว่างั้น ไม่ไปนานเขาบอกว่าไปแป๊บเดียว โอ้ใส่พริกไทย ขอโทษด้วยนะคะพูดขอโทษโอ้ยมาผัวม้านี่ก็ขัดจังหวะก็ทำให้เรา stop เขาไปข้างนอกแป๊บหนึ่งกลับมาค่ะ ไปไม่นาน โอเคนะคะโอ้ยนี่ก็จะสูงไปเดี๋ยวจะมาโชว์ โอ้ยโอ้พริกไทยอ่ะพริกไทยขอโทษนะคะ ฝรั่งอย่างงนะทำกับข้าวไปจามไป ไม่ต้องกลัวนะช่วงนี้โควิดออกไปข้างนอกเนาะโควิดสิบเก้าจะจามจะไอทั้งทีก็เป็นปัญหานะคะ นี่ค่ะไทยรัฐจะให้มาดูใกล้ๆเลย แล้วเราก็จะมาลากันไปเลยนะคะ สวัสดีนะคะ แล้วก็ไทยรัฐจะเอาให้ดูแล้วก็พบกับไทยรัฐใหม่นะ เปิดกล่องข้าวให้ดูด้วย มันไม่มีอะไรแล้วเนี่ย เราจะจากกันด้วยการไปดูกับข้าวไทยรัฐในวันนี้นะคะ ให้ทุกคนดู ว่าไทยรัฐกินอะไรก็โชว์ไปด้วยนั่นแหละค่ะเขาก็เรียกโชว์นั่นแหละค่ะเนาะเห็นไหมคะนี่ก็สเต็กของแฟนนะคะ อันนี้ข้าวเหนียวลูกไทยรัฐจะกินกับ เขาชอบกินนี่เขาไม่ชอบกินอ่าโอเคนะเกาเหลาทุกอย่างก็ของหวานของข้าวมีเพียบเลย แล้วก็มีเค้กด้วยหน่อยนึงด้วยในตู้ เดี๋ยวไทยรัฐค่อยพบกันใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคน บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ